สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นปลั๊กพ่วงนะครับ ยี่ห้อ VOX inno life นะครับ รุ่น Studio Power Strip นะครับ ตัวนี้เนี่ยมี สอง สีนะครับ คือขาวและดำนะครับ จุดเด่นของมันเนี่ยที่ผมชอบแล้วก็ตัดสินใจซื้อมาเนี่ยหลักๆก็คือ หนึ่ง คือมันมี outlet เนี่ยหรือที่ช่องให้เสียบปลั๊กเนี่ยนะครับ แปด ช่องนะครับ เยอะมากๆเลย แล้วก็มีสวิตช์แยกของใครของมันนะ อันนี้ชอบเลยนะครับ เพราะว่าหาที่มีสวิตช์แยกเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เอ่อมีช่องให้เสียบ ยู เอส บี ด้วยนะครับ เป็น Type C สอง ช่อง เป็น Type A สอง ช่องนะครับ มีเป็น Power Delivery ด้วย ยี่สิบ วัตต์นะครับ มีแน่นอนแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีระบบกันไฟกระชากนะครับ Surge Protection นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการรับประกันด้วยนะครับ สูงสุด สามแสน บาทนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วง อันนี้เนี่ยตัว VOX เองจริงๆแล้วมีผลิตภัณฑ์ออกมาที่น่าสนใจหลายตัวนะครับ ในเรื่องของปลั๊กพ่วงนะครับ มีแบบที่เป็นรีโมทนะครับ สั่งเปิดปิดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะสังเกตว่ากล่องเนี่ยเขาทำมาอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวตัวปลั๊กรางปลั๊กไฟเองเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบเป็นกล่องจัตุรัสเอ่อแบบผืนผ้าจ๋าๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีเหลี่ยมมุมนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพลิกด้านใต้ให้ดูนะครับ มันจะมีช่องให้แบบลากพับสายไฟเนี่ยได้ดีนะครับ ก็อันนี้นะครับในกล่องก็จะเขียนว่ารับประกันอุปกรณ์พ่วงคุ้มครองสูงสุด สามร้อย บาท ได้ สามหมื่น บาทนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้อ่าแล้วก็มีรับประกันสินค้าด้วยนะครับ Lifetime Warranty ราคาเนี่ยเข้าถึงได้นะครับเพราะว่าสมเหตุสมผล ลอง search ดูนะครับ ราคาจะวาไรตี้ผมซื้อมา หนึ่งพัน บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเรียกว่ามีช่องมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงของเราเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะทั้งเอามาวางที่ชั้นวางทีวี หรือว่าโต๊ะทำงานเนี่ยแน่นอนนะครับ เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ เราก็ต้องการช่องใส่มากขึ้น แล้วก็เนี่ยสวิตช์เป็นลักษณะของกดเปิดกดอีกทีก็ปิดนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีการทำเป็นร่องพับสายไฟเนี่ยไว้เป็นอย่างดีนะครับ เราจะพับซ้ายพับขวาเนี่ยทำให้มุมในการจัดวางของเราเนี่ยมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มียางนะครับกันลื่นด้วยวางบนโต๊ะเนี่ยเรียกว่าไม่ขยับนะครับ แล้วก็มีช่องไว้แขวนได้นะครับ อันนี้เนี่ย make in China นะครับ ก็จะผลิตจากจีน แล้วก็มีปุ่มนะครับ reset ตัว breaker นะครับ ตัว Surge Protection ด้วยนะครับ ก็คือตามมาตรฐานเนี่ยครบถ้วนนะครับ ผมลองใช้กับตัว Socket Tester ดูนะครับ ก็พบว่ามีการต่อสายไฟนะครับ สาย ground แล้วก็สาย neutral เนี่ยมาอย่างถูกต้องนะครับ ในทุกๆช่องเลยนะครับ แล้วก็สังเกตว่าไฟเวลาเปิดสวิตช์เนี่ยจะเป็นดวงเล็กๆนะครับ ไม่รบกวนสายตาเวลากลางคืนนะ ผมลองเสียบนะครับตัว ยู เอส บี ต่างๆเนี่ยก็สามารถชาร์จได้ปกตินะครับ แต่ส่วนที่เป็น พี ดี เนี่ยผมเสียบเข้ากับ Samsung กับ Oppo เนี่ยก็ไม่ได้เป็น Fast Charge แต่อย่างใดนะครับ แต่ก็เพียงพอนะครับสำหรับให้เราเนี่ยวางอุปกรณ์ต่างๆบนชั้นวางของเอ่อชั้นวางทีวีนะครับ แล้วก็โต๊ะทำงานของเราเนี่ยแล้วก็เสียบชาร์จไปด้วยเลย ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งรางปลั๊กไฟที่คุ้มค่านะครับ ใครสนใจลองจัดหามาใช้ได้ครับ